สวัสดีครับผมบังเอิญว่าเรามาเจอรถกี่ล้อครับเนี่ยกำลังจะเลี้ยวครับเนี่ยรู้จะเลี้ยวได้หรือเปล่าครับเนี่ย ก็เลยอัดคลิปไว้ดูครับ น่าจะสองสี่หกแปดสิบ มันสิบแปดล้อมั้งครับเนี่ย นี่ครับ สิบแปดล้อน่าจะได้มั้งครับ เนี่ยจะเลี้ยวพ้นหรือเปล่าครับ น่าจะเป็นรถขนย้ายรถแมคโครนะครับ เนี่ยครับผม ดูครับดู จะพ้นหรือเปล่า เขาน่าจะเลี้ยวขวามั้งครับ ผมเพิ่ง มาเจอพอดีครับเนี่ย ก็เลยอัดคลิปไว้ครับ ธนัสมาวินโอเคครับเลี้ยวได้เลย นี่ครับผม กี่ล้อวะเดี๋ยวสองสี่หกแปดสิบสิบสองสี่สิบหกสิบแปด ยี่สิบ ยี่สิบสองล้อครับจะห้อยหลังเป็น พันท้ายครับไม่ตกไว้โอเคครับ อ๋อ สำหรับคลิปนี้เอาไว้เท่านี้ครับผม ขอบคุณสำหรับการติดตามครับห่างหายกันไปนานครับกับ โอโลโน่ Channel ครับผมโอเคครับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ